นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมยมะเทวตา สทารักขันตุ สวาหะ สวาหายะ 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 ปาโตเมตัง ปาราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ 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 ปาโตเมตัง ปาราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ